หลายครั้งเราอาจคิดว่า ทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลย ทำไมคนไม่ดี ถึงดูสบายกว่าด้วยซ้ำ หลวงปู่ดู ท่านบอกไว้ว่า ทำดี พูดดี คิดดี อยู่เสมอ กรรมดีก็จะคุ้มครองเราเอง บางครั้งผลของความดีไม่ได้มาทันที แต่เป็นเหมือนการหยอดน้ำทีละหยดลงโอ่ง วันหนึ่งมันก็เต็มเอง เหมือนกับคนที่คิดดี พูดดี ทำดี ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ สุดท้ายก็มีเพื่อนแท้ มีคนพร้อมช่วยเหลือ โดยไม่ต้องร้องขอ อย่าท้อครับ ในการทำความดี เพราะกรรมดีไม่เคยหายไปไหน มันรอวันที่จะกลับมาปกป้องเราแน่นอน